โอ้ย แล้วมาเบิ่งอาการคุณพ่อตอนนี้ดูบัดนี้หญิง ฉันก็เบิ่งแล้วตั้งแต่มื้อคืนแล้ว ลุกเข้าห้องน้ำ ลุกเข้าห้องน้ำ แล้วแบบว่าเหมือนนางไข้นะ คำเบิ่งคิงฮ้อนสดๆ อยู่ ตื่นยามมื้อเช้าว่าแม่นไข้สิส่วง บ่ส่วงค่ะ ก็เลยได้ทักได้โทรไปลางาน เพราะว่าหยังติ ก็ต้องลาป่วยนั่นล่ะ เพราะว่านางไข้อะ เวลาก้อนแก้วก้อนคำไข้ ไข้คักอีหลีเด้ นางก็เลยแต่งตัวออกไปหาหมอ ฉันก็เลยบอกว่าบ่ต้องอาบน้ำดอก มันสิซัก <laughs> แต่ว่านางก็อาบแล้วล่ะว่า เพราะว่านางอาบน้ำแต่งตัวเตรียมไปเฮ็ดงาน แต่ว่ามันบ่ไหวนะ ก็เลยบ่ได้ไป ก็พอดีนางก็เลยบอกว่าไป ฉันสิไปส่งไปเฮ็ดงานพร้อม เอา ฉันเลยว่าตอนกลับ ตอนกลับฉันก็ไปฮับนั่นตั๊ว ผู้ใดสิกล้าปล่อยให้เมียย่าง เบ้ย <laughs> หญิง ในรอบ 2-3 ปี ฉันสิบ่ค่อยให้ก้อนแก้วก้อนคำมาฮับมาส่งแบบนี้เด้ หลายคนก็สิว่าคุณแม่ เป็นคุณแม่ท้องปุ้งแล้วเด้ เป็นหยังจั่งขับมอเตอร์ไซค์ เออน่าหญิง คันมื้อใดฉันขับบ่ไหวเด้ ฉันสิขับรถยนต์มาเองดอก <laughs> นี่วิธีคนลื่นความ ตกยามมื้อแลงมา คุณพ่อก็มาฮับคุณแม่ตามนัดค่ะ หญิง ปกติก็ขี่แต่มอเตอร์ไซค์เมือบ้านแม่นบ่ ก็ค่ะ เออละเหอ คุยกับผู้นั้นผู้นี้อยู่ได้ ลืมไปว่าผัวเจ้าของมาจอดรถรอถ่า <laughs> มีหนำซ้ำเฮ็ดจั่งใดฮู้บ่ ขลาดย่างไปลงรถจอดมอเตอร์ไซค์ค่ะ นึกว่าเจ้าของเอามอเตอร์ไซค์มา โอ้ย ฉันก็เลยถามอาการคุณพ่อละเป็นจั่งใด นางก็บอกว่าซัดยาเข้าไป ว้าย เหงื่อแตกสดๆ ตอนนี้ไข้เริ่มออกแล้ว นางก็เริ่มไคแน่นั่นนะ เพิ่นก็เลยถามฉัน เธออยากกินหยัง ฉันว่าจั่งใดฮู้บ่หญิง ฉันหิวข้าว ฉันอยากกินหมูกระทะ บ่แม่นหยังดอกสู มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อ อากาศมันได้แหม ฉันเลยว่าฉันอยากกินเนื้อย่าง ป่ะ พาฉันไปกินเนื้อย่างอยู่ร้าน คุณพ่อนางก็เลยตามใจ โอเค ก็เลยพาไปกินค่ะ ตอนแรกเนาะ ไปฮอดฉันว่าจั่งใดฮู้บ่ เธอเอาชุดใหญ่ไปเลย 500 นางว่า โอ้ย ให้ลองสั่งชุดน้อย 300 มากินเบิ่งก่อน ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งเป็นกองข้าวน้อยค่ะแม่ กินบ่เบิดก็จั่งสั่งเพิ่มก็ได้ เพราะว่าหยังติ ร้านนี้คันที่เฮากินบ่เบิดเฮาก็สั่งได้มาเทื่อละ 100 เทื่อละ 100 จั่งซี้นะ อันนี้คือชุดเล็กชุดละ 300 เด้ แต่ว่าปกติพวกฉันมาพวกฉันก็กินชุดเล็กแบบนี้แหละหญิง แต่ว่ามื้อนี้คุณแม่หิวข้าวไง ก็เลยขลาดอยากกินชุดใหญ่ชุดจัมโบ้ไปเลย ดีนะคุณพ่อห้ามทัน <laughs> ก็มี FC หลายคนแนะนำฉันบอกว่า คุณแม่ให้กินน้ำเต้าหู้ทุกเช้า แล้วก็กล้วยน้ำว้าทุกเช้า แต่กล้วยน้ำว้าน่ะ กินได้เช้าแลงแฮ่งดีเด้อ น้ำหนักสิลงลูกดีคัก หญิง เอาจริงๆ เธอฮู้บ่ ฉันมีเรื่องสิมาบอก ตอนเนี้ยน้ำหนักลูกฉันหลายแฮง ตอนนี้ฉันท้อง 5 เดือนแม่นบ่ น้ำหนักฉันขึ้น 5 โล ก็คือตกเดือนละโล แต่ว่าน้ำหนักมันไปลงลูก แล้วอีกอย่างฉันก็ตั้งใจว่าสิคลอดเอง คุณหมอบอกว่าก็อย่าสิให้มันโตใหญ่หลาย บักน้อยๆ นี่นะ ให้มันออกมาใหญ่ทางนอกก็ได้ดอก <laughs> เพราะว่าหยังติ มันสิยากฉันนี่แหม คุณแม่มันสิคลอดยาก พูดถึงนะ ฉันกินจมูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสมกับนมนะ ตอนฉันรู้ว่าท้องใหม่ๆ ฉันกินแบบนั้นซุมื้อเลย พอผ่านไปประมาณ 3 เดือนหญิงนั่นล่ะ น้ำหนักลงลูกฉันดีบ่คัก แต่ว่าตอนนี้ฉันก็เซากินแล้วล่ะว่า เพราะว่าหยังติ ฉันย้านลูกฉันโตใหญ่เกินแหม หลายคนก็ถามหาจมูกข้าวไรซ์เบอร์รี่แม่นบ่ ว่าฉันซื้อมาแต่ไส เอามาแต่ไส ก็ไปเลยค่ะ พิกัดใต้ตะกร้าต่อๆ ดุจจ๋าพาแซบ หญิง ก็มี FC ผู้หนึ่งเนาะ เพิ่นก็ส่งข้อความมาบอกฉัน เพิ่นว่าใดฮู้บ่ ยายดุจเจ้าฮู้บ่ น้องสาวข่อยน่ะมักเบิ่งคลิปเจ้าบักคักเลย น้องสาวข่อยกำลังเรียนอยู่ประมาณมัธยมนี่ล่ะ ก็คือปลายมัธยมกำลังสิเข้ามหาลัยจังซี้นะ เพิ่นก็แนะนำพี่สาวเพิ่น ก็คือนางที่ทักมาหาฉันนี่ล่ะ แนะนำว่าให้เบิ่งคลิปฉัน นางก็ติดคลิปฉันบักคัก แต่ว่า ณ ตอนนี้น้องสาวคนที่แนะนำนางน่ะหญิงบ่อยู่แล้วพะนะหญิง ฉันได้ฟังจังซั่นเนาะ ฉันอ่านฉันไห้ว่าซั่น นางบอกว่าเวลาเบิ่งคลิปพี่ดุจบัดใดก็คิดฮอดน้องสาวบัดนั้น โอ้ยเนาะ ดุจดิวเสียใจนำเด้อค่ะ มีพบก็ต้องมีจาก ถึงแม้ว่าการจากลาเฮาสิยังบ่ทันได้พร้อมก็ตาม เนี่ย เห็นบ่หญิง ฉันเสีย FC ที่น่ารักไปอีกแล้วคนหนึ่ง อีหล่าเอ้ย พี่ดุจถือว่าอีหล่าลืมของเด้อ อีหล่ากลับไปเอาสิ่งที่มันขาด สิ่งที่มันบ่มี ให้อีหล่ากลับมาอย่างสวยงามเด้อลูกเด้อ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณพี่พี่สาวเพิ่นนำ แล้วก็มีหลายคนที่กดสั่งครีมนำฉันแม่นบ่ ฉันบอกแล้วหญิง ถ้ากดสั่งในช่องต่อๆ แต่ถ้าสิทักซื้อในเพจนำฉันโดยตรง บ่มีเก็บเงินปลายทางค่ะ ต้องโอนให้ฉันเท่านั้น พอแต่ได้เห็นได้ฟังจังซั่น บางคนก็ย้านเด้บาดนี้ บ่ต้องย้านค่ะ ถ้าโอนมาให้ฉันแล้ว ฉันบ่ส่งของ สามารถประจานเพจฉันได้เลย แต่ว่าถ้ามีเก็บเงินปลายทาง ฉันส่งไปให้พวกเธอแล้ว ฉันติดต่อพวกเธอบ่ได้ ฉันประจานพวกเธอบ่ได้เด้หญิง <laughs> ฉะนั้นถ้าสั่งกับดุจโดยตรง ไม่มีปลายทางค่ะ พวกเธอบ่ต้องย้านฉันโกงดอกหญิง ฉันบ่กล้าแลกดอก โอนมาโลด โอนแล้วส่งของทันที บางคนโอนมาแม่นบ่ ฟ้าวนำเลขพัสดุไวๆ เพราะว่าหยังติ ย้านฉันโกง <laughs> เอาจริงๆ คันพวกเธอโอนมาประมาณช่วงวันศุกร์จังซี้ มันก็ติดเสาร์อาทิตย์ ก็รอประมาณจันทร์อังคารพู้นล่ะ มันจังสิได้ของ อีกอย่างพนักงานแพ็คสินค้า พนักงานในโกดังพวกเฮา เขาบ่ได้เฮ็ดงานเสาร์อาทิตย์จังซี้นะ พวกเธอสั่งซื้อมาตอนเสาร์อาทิตย์ ฉันก็สิได้ส่งออเดอร์ให้ประมาณวันจันทร์จังซี้ มันก็สิช้าแน่ แต่ว่าถ้าเป็นวันธรรมดารับรองได้เลย ของ 2 มื้อถึงค่ะ นั่นหญิง ฉันว่าแล้ว กินไปกินมาชุดละ 300 ฉันเกือบกินบ่เบิด <laughs> หมูนะ เหลือค้างอยู่เทิงหม้อประมาณ 7-8 ชิ้นนี่ล่ะ ทะเลก็เหลืออยู่ตั้งว่าหลายตอน ก้อนแก้วก้อนคำว่าไงฮู้บ่ นั่น อิ่มเด้เนาะ เป็นหน้าตาแบบนี้ ฉันก็เลยบอกว่าแม่น แต่ว่าก้อนแก้วก้อนคำนางก็คุมเล็มกินจนเบิด ก้อนแก้วก้อนคำนางว่า เกือบแล้วไหมนี่ เกือบสั่งชุดละ 500 ชุดจัมโบ้มาแล้ว นางบอกว่าคันฉันขลาดสั่งชุด 500 มาแม่นบ่ นางสิโทรเอิ้นน้องผักกาดกับแฟนนางข้ามทางมากินทันทีเลยพะนะ <laughs> นางว่าย้านฉันกินบ่เบิด นี่แหละเนาะหญิง ที่มาของคำว่ากล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ มันใช้ได้ผลอีหลีเด้ ยามหิวนี่ โอ้ย ย้านแต่เจ้าของกินบ่อิ่มเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็อิ่มพอดี พร้อมกับทุกอย่างในโต๊ะก็แปนเอิดเติดค่ะ